กินคาบเช้าแล้วก็ยังคาบเที่ยงพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ยายล่ะเป็นฝน หลังจากฝนตกแล้วมาแดด บัดนี้ยายก็คิดอยากตำแตงเลยพี่น้อง คิดว่าคันมีขนมเส้นตำน้ำจุงเหลงจักหน่อย ขนมเส้นซาวคือสิแซ่บนี่คิดว่า เพิ่นบอกตาบ่ทัน ตาเพิ่นไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้า ก็เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ๋ย มีอะไรก็กินไปอย่างนั้นแหละจ้ะ ฝานแตงกันพี่น้องจ๋า ถ่ายคลิปอยู่นะ อย่าเสียงดัง ไทยอ่างทองเสียงดังฟังชัด ลืมบอกซื้อขนมจีนมาจ้า มีดบางน้อยดวงน้อยๆ ไปใส่เบิด ใส่แล้วก็ไว้คนละมุมละแก่กันเลย ตอนเล่าบ้านเล่าเมืองนี่ เออ ใครจะกินกันมั่งนี่ สองลูกบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าเพิ่นได้หลายเด้ แต่กินตำแตงนี่ ยำง่าย โอ้ย กล้องกะสั่น <laughs> ยายยำแตงอะไร กล้องกะสั่นงอกๆ เอาลงตั้ง ตำกัน ยายเอาตั้งเทิงเขียงแหม เออ นี่ เอ้า แล้วสิล่มบัดนี้ โอ้ย แฮงบ่แจ้งซะแล้ว โอ้ย อากาศก็ได้ นี่ล่ะ อยู่ที่เดิมหม่องเก่าพี่น้องเอ๋ย มานะทุกคน <laughs> มากินตำแตงกับยายจ้า ผู้ใดอยากเข้ามาเลยจ้า เสียดายเวลาเด้ ตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแงนขึ้นจักหน่อยกัน เสียดายเวลาแต่บ่ทันเฒ่าเด้พี่น้องเอ้ย สมัยก่อน หมู่ยายตำมื้อละสามเที่ยว สามรอบก็บ่เบื่อ ตำมะละกอ เทื่อละถาด ซุมหมู่ซุมพวก แต่ก่อนยายเพิ่นอยู่ในบ้านพุ้นเนาะ อยู่ในหมู่บ้าน ใส่ ซอยอัน มะเขือเทศใส่นำพร้อมโลด มะเขือเทศก็เหลือสองลูกหนึ่ง เดี๋ยวสิได้ซื้อมาใหม่ ซุมเจ้าของอันปลูกกัน เอาใส่ตู้เย็นไว้ เสียเบิด มันโดนหลาย กินบ่ทันเนาะ โอ้ย เอาน้ำตาลใส่แล้วเรียบร้อยหน่อยหนึ่ง นี่บักพริกพี่น้องเอ๋ย ที่ยายเก็บมาไว้ ซุมเผ็ดๆ นี่ เบ้ยนี่ หน่วยป้อมๆ นี่ เว้ายามยายใหญ่ตัว ตำใจนี่ชอบเผ็ด แต่ว่าตำแล้วกินบ่ได้ สดแต่เสียละคำให้เฝ้าบัดนี้พี่น้องเอ๋ย เอามื้อนี้ นี่ บ่ต้องเอาขั้วออกเลย เพิ่นว่ามันจั่งบ่ท้องเสียพี่น้อง บักนาวก็เริ่มมีหน่วยหล่น เอา โขกพอกะโยะกะยะนี่ล่ะ ยามคิดว่าอยากกินมันสิแซ่บโลดนะ พี่น้องเอ๋ย กระเทียมก็บ่ใส่ดอก ใส่ผงชูรสลงไป ซื้อปลาร้ายี่ห้อใหม่ น้ำปลามา ใส่พร้อมกันเลย บ่ได้กินกับข้าวเด้พี่น้อง คิดว่าอยากกินซดกินเล่นแก้ง่วงนี่ บ่ได้นอนได้หยังดอก แต่ว่าอากาศเทิงบดเทิงแดดเทิงฝนตก คนก็เป็น บ่ส่วง เอาหน่วยสดๆ บักนาวบ่อึดบ่อยาก เอาหน่วยเขียวๆ บักนาวยายเริ่มเยอะเลยเดี๋ยวนี้ เทิงหล่นเทิงปิดเอาอยู่ต้นเลย ปลาร้ายี่ห้อใหม่ ยี่ห้อหยัง ห่อหยังบ่เกี่ยวว่าแต่แซ่บ ก็บ่แซ่บ ครั้งเดียวจบ เนาะพี่น้อง เว้าจั่งซี้ล่ะจ้า น้ำปลาร้าสอง น้ำปลาหนึ่ง บ่พอจั่งเติมใหม่ ใส่เบิดซุแนวไป ยายสิเป็นคนมักลืมเด้ <laughs> คิดว่าอยากกิน เอาโลดเด้พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ ตำเป็นน้ำจั่วๆ โอ้ย เสียดายขนมเส้นเด้ บ่มีขนมเส้นหวา ซั่วใส่กันกับน้ำ บ่กินข้าวก็แล้วข้าวเที่ยงอยู่เด้ ยายเป็นยามบ่อยากข้าว โถๆๆ เอาน้ำปลาร้าใส่อีกจักช้อนกัน ขึ้นหูหยาบๆ เลยพี่น้องเอ๋ย ว้าย เสียดายเด้ขนมเส้น ผงชูรสจักหน่อยกันนะ บ่หลกกะนกกะดกหรอวะ บ่หลกกะ บ่หล่นกะดก <laughs> พอดีแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกะยายมาเด้อ ซดโกกๆ เลยจ้ะ ตักกะต้ม ตักกะต้มยำมาให้ยายจักหน่อยแหน่ เอาหนังๆ หมูเด้อ มาพี่น้องมานี่ โอ้ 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 แซ่บอีหลีบักพริก อันนี้ซ้ำมาตำอีหยังแซ่บ แต่ตำมะกอกก็แซ่บ ตำอันนี้ก็แซ่บ โอ้ย อีหลีเด้พี่น้อง เผ็ด หอมๆ เย็นๆ เอาไว้นี่ก้นครก แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อ นี่ ไปเอาตักอันตอนอันนั้นมาให้ยายแหน่จักหน่อย เอา ตักหนังจักสี่ห้าตอนพอได้มากินแกล้มเด้อ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง ซดกินเล่นให้ตาเซาฟางให้ซื่อเด้ แฮงมักเป็นกรดไหลย้อนซะแล้วยายก็ได้ แต่ก็อยากกิน ห่วย เอาใส่ครกตั้งเมียง นี่ มา โอ้ย ตำบักพริกกะมุบกะมับ ไปเอาซ้อนมาซดกิน บักพริกนี่ เทิงหอมเทิงเผ็ดเย็นๆ พี่น้อง โบย คักขนาดเลย ซ้อนมา ซ้อนมา โอ้ย บ่มีขนมเส้นแล้วเสียดายเด้ ส่ำนี้แหละพี่น้อง เวลาเพิ่นอยากกินเผ็ดๆ นัวๆ มันได้ บักพริกเผ็ดๆ